ค่ะพอมันหันไปมองอ่ะมันก็เห็นนะประตูมันไม่ได้เปิดกว้างเลยพี่มันแง้มอยู่อ่ะมันก็มองออกไปแล้วห้องมันปิดไฟหมดแล้วแต่ว่าคนยังนอนคุยกันอยู่อ่ะมันก็หันไปเห็นคนเดียวอะพี่เป็นผู้หญิงอ่ะผมยาว
อ่า อ่า เห็น อ๋อ อ๋อ
นั่งยองๆอยู่
อ๋อ
ใส่ชุดสีดำจ้องหน้ามันอยู่
สวัสดีทุกคนและคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้กับผม F Pongpitak มากันแบบเงียบๆแบบนี้นะครับผมเราก็น่าจะรู้กันนะฮะว่าเราอยู่กันในรายการอะไรซึ่งรายการในวันนี้เราอยู่กันในรายการประจำสัปดาห์ทุกวันเสาร์ 18 นาฬิกาแบบนี้กับเล่าเรื่องผี intro มา และสำหรับสัปดาห์นี้นะครับผมต้องขอบอกเลยว่าการเล่าเรื่องผีของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะดุเดือดมากๆเนื่องจากว่าคนที่เขาส่งหัวข้อมานะก็ยังเป็นคุณผู้ชมจากทางบ้านเหมือนเดิมนะช่วงนี้ไม่ค่อยมีแขกรับเชิญเลยนะครับผมเขาบอกว่าเรื่องที่เขาเกริ่นมาเนี่ยเป็นการเห็นแบบผีที่ค่อนข้างน่ากลัวมากๆและใช้คำว่าเล่าไปเนี่ยขนลุกขนพองเลยซึ่งผมเนี่ยก็ยังไม่รู้ว่าเนื้อเรื่องมันเป็นยังไงเพราะเขาเกริ่นมาแค่หัวเรื่องเท่านั้นแต่เขาเนี่ยทำตามกติกาได้อย่าง 100% ชัดเจนฉะนั้นแล้ววันนี้คุณคือผู้โชคดีครับงั้นก่อนที่เราจะไปเข้าคลิปกันแล้วไปพบกับความหลอนนะฮะต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราด้วยโอเคถ้าพร้อมกันแล้วงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูคลิปพร้อมกันเลยครับผม อย่าเสียงดังนะ โอเคแล้วตอนนี้นะครับผมเราก็อยู่กับผู้โชคดีทางบ้านไหนแนะนำตัวหน่อยสิชื่ออะไรครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะชื่อนุค่ะ
อะไรนะฮะ
ชื่อนุค่ะ
หนูอายุเท่าไหร่ครับ
นุอายุ18ค่ะปีนี้19แล้ว
อ๋อ19แล้วพ้นคุกอยู่พอดี <laughs> แซว
<laughs> มีแฟนแล้วค่ะ
โอ้ย แฟนไม่รู้ไม่เป็นไรหรอกเอ้ยพูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นรายการผีรายการผีโอเคคุณนุฮะหรือว่าน้องนุครับวันนี้มีเรื่องจะมาแชร์กันทั้งหมดกี่เรื่องครับ
<laughs> สามเรื่องค่ะ
อ่ะพร้อมไหมฮะ
พร้อมค่ะ
มาเริ่มจากเรื่องแรกเลยเรื่องแรกนี่คือเรื่องอะไรครับ
เป็นคนแก่นั่งตรงเสากลางห้องค่ะ
มาเริ่มเรื่องแรกกันเลยครับ
ค่ะเรื่องราวเรื่องนี้เกิดขึ้นประมาณ5 ปีที่แล้วค่ะสมัยหนูอยู่มสองเนาะเป็นปีแรกที่หนูเข้าไปอยู่ในหอพักเลย
โอ้ เป็นโรงเรียนประจำเหรอฮะ
อ่า ใช่ค่ะแต่ว่ามีเด็กนักเรียนไปกลับเหมือนกัน
อ่า ต่อฮะ
อ่าใช่แล้วในห้องเนี่ยจะไม่ใช่รูเมทแค่แบบว่าสองคนสี่คนแต่ว่ามีทั้งหมด13คนเลยอยู่ในห้องเดียว
ครับ
อ่าเป็นปูฟูกนอนนะคะเป็นยางพาราเป็นเหมือนกับว่าเป็นห้องสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะแล้วก็จะมีเสาอยู่กลางห้อง
ทำไ
เป็นเสาต้นหนึ่งอยู่กลางห้อง
มมันถึงมีเสาอยู่กลางห้องปกติห้องทั่วไปคือเขาก็แค่แบบเสาสี่มุมไม่ใช่เหรอทำไมมันถึงมีกลางห้องวะ
ใช่ค่ะเพราะว่าข้างบนเนี่ยจะเป็น ชั้นอีกชั้นหนึ่งเพื่อที่ว่าพอข้างล่างเนี่ยมันเหมือนเป็นตึกเก่าอะค่ะแล้วเขาเอาตอนแรกมันเป็นอาคารไม้แล้วทีเนี้ยพอเขา renovate ใหม่เขาเอาอาคารไม้เนี่ยขึ้นไปอยู่บนเป็นอีกชั้นหนึ่งข้างบนแล้วก็สร้างปูนข้างล่างเขาเลยต้องมีเสาดามมาไว้ทุกห้องเลยสามห้องข้างล่างก็คือต้องมีเสากลางห้อง
อ๋ออ่าเข้าใจได้เข้าใจได้ต่อเลยฮะ
เนี่ยค่ะ ใช่ค่ะแล้วห้องเนี่ยพอมันเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้ามันก็จะแบ่งได้เป็นสี่บล็อกใช่ไหมพี่แล้วตรงสองบล็อกข้างในเนี่ยจะนอนกันเรียงเลยเก้าคน
ครับ อืม
แล้วก็จะมีบล็อกหนึ่งอยู่หน้าประตูบอกก่อนว่าห้องข้างล่างเนี่ยค่ะมีทั้งหมดสามห้องห้องบนอีกสามห้อง
อืม
ห้องข้างล่างเนี่ยจะเป็นห้องละสองประตูซึ่งประตูหนึ่งของบางห้องเนี่ยก็จะไม่ได้ถูกใช้งานเช่นห้องหนูแต่ว่าประตูตรงปลายเท้าหนูพอดีเนี่ยมันเป็นประตูที่เปิดปิดตลอดแล้วเยื้องไปอีกขวามือเนี่ยก็จะเป็นประตูที่ไม่ได้ถูกใช้งานปิดตายเอาไว้เลย
ครับ
แล้วตรงที่หนูนอนนะคะหนูนอนหันเท้าออกนอกประตูใช่ไหมคะแล้วก็จะมีเพื่อนเนี่ยนอนหันหัวชนกับหนูเหมือนกัน
อืม
แต่ว่าด้วยความที่หนูเป็นคนนอนคนสุดท้ายเลยถ้าหนูตะแคงซ้ายหนูก็ยังเจอเพื่อนอยู่แต่ถ้าหนูตะแคงขวาคือหนูจะไม่เจอใครเลยจะโล่งไปหมดเลยค่ะจะเป็นมุมอาหารแล้วก็เป็นประตู
อืม ครับ
ตรงปลายเท้าเลยแล้วในทุกๆคืนเนี่ยหนูจะเป็นคนที่กลับห้องดึกเพราะว่าหนูไม่สนิทกับใครในห้องอะค่ะพี่เอฟแล้ว
อ้าวแล้วเราไปไหนอ่ะ
เพราะว่าตอนที่เข้ามาที่หอพักเนี่ยค่ะมีลูกพี่ลูกน้องอีกสองคนเข้ามาด้วยแล้วคุณอาเนี่ยเขาบอกกับทางโรงเรียนไว้ว่าต้องการให้แยกกัน
อ๋อ อืม
นอนคนละห้องซึ่งหนูเป็นคนเข้าสังคมกับเพื่อนในห้องไม่เก่งเลยหนูเลยขึ้นไปอยู่ข้างบนซะมากกว่า
ครับ
ห้องข้างบนทั้งสองห้องอย่างเงี้ยค่ะแล้วตอนตกกลางคืนค่ะหนูนอนสักประมาณ4 ทุ่มครึ่งเขาก็จะยังไม่ปิดไฟกันแล้วห้องหนูเนี่ยจะเป็นห้องที่เฮฮานิดนึงจะแบบสายปาร์ตี้เล่นกันในห้องอะค่ะทั้งที่ปูที่นอนแล้วเรียบร้อย
อืม
เหมือนเปิดไฟไว้แค่ดวงเดียวในห้องละแต่ว่าห้องหนูก็ยังเล่นกันอยู่ทั้งๆที่แบบมันต้องปิดไฟได้แล้ว
อ่า
หนูเลยฝืนตัวเองหลับแต่เหมือนกับว่ามันเหมือนกึ่งหลับกึ่งตื่นนะคะรู้สึกอีกทีก็คือเพื่อนปิดไฟกันหมดละตอน5 ทุ่ม
อ่า อ่าฮะ
หนูได้ยินเสียงแบบแต่เพื่อนยังไม่ได้หลับกันนะคะก็เล่นกันถีบกันดังปักปักปักเหมือนจนเท้ามันไปกระแทกปูนอะพี่เท้าเวลาเสียงเวลากระแทกปูนอะมันจะไม่กระแทกเหมือนไม้เสียงมันจะดังตึงตึงตึงอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ ตุบ อ่ามัน จะตุบตุบเสียงมันจะแน่นๆหน่อย
ใช่ใช่มันจะแน่นๆเลยแล้วหนูอ่ะเป็นคนที่นอนไม่หลับอยู่แล้วเพราะว่ามันแปลกที่อะค่ะหนูก็แอบหงุดหงิดนิดนึงมันไม่ใช่แค่วันเดียวอะพี่มัน3
อืม
วันเลยอะ3 วันติดกันที่เพื่อนหนูเล่นกันแบบเนี้ยจนหนูแบบทนไม่ไหวละพอคืนวันนั้นอะเป็นคืนวันศุกร์พอดีพรุ่งนี้วันเสาร์หนูเลยตัดสินใจที่ว่าหนูจะกลับห้องช้าหน่อยให้เพื่อนทุกคนหลับไปแล้วแล้วหนูค่อยกลับมานอน
ครับ ครับ
หนูก็เลยกลับเข้าห้องหนูเนี่ยตอนเกือบเที่ยงคืนกลับมาถึงห้องก็ปิดไฟหมดแล้วค่ะแต่ว่าเหมือนไอ้เสียงนั้นอะก็ยังอยู่ก็คือเพื่อนหนูยังไม่นอนกันอะหนูเป็นคนแบบด้วยความที่ไม่สนิทกับใครในห้องอะหนูก็ไม่ได้กล้าบอกเขาว่าเอ้ยเบาเสียงหน่อยหรืออะไรแบบเนี้ยค่ะหนูก็ต้องข่มตาหลับ
อืม
แต่คืนนั้นจริงๆอะที่หนูนอนไม่หลับเพราะมันดังทั้งคืนเลยพี่ตั้งแต่ที่หนูลงนอนปุ๊บยันตี 3ตี 4ก็ยังตึงตึงตึงอยู่อย่างนั้นอะแม้กระทั่งที่ว่าหนูอาจจะเผลอหลับแล้วกึ่งหลับกึ่งตื่นหนูก็ยังได้ยินเสียงนั้นอยู่อะ
อื มันดังเกินเวลาไปหน่อยอะเนาะ
แล้ว ใช่ค่ะก็คือหงุดหงิดมากแล้วพอตื่นเช้ามาเนี่ยแล้วหนูก็ไม่สนิทกับใครในห้องเหมือนเดิมหนูเลยต้องเอาเรื่องเนี้ยไประบายให้กับพี่ข้างบนฟัง
<coughs> อืม
พอหนูเดินขึ้นไปเนี่ยหนูก็เตรียมใจไว้แล้วเออจะไปเล่าเรื่องทั้งหมดเนี่ยให้เขาฟังให้เขาช่วยแก้ปัญหาให้หน่อยพอขึ้นไปเขาก็ตั้งวงกันค่ะด้วยความที่มันเป็นวันเสาร์เด็กหอก็จะนั่งปาร์ตี้กันกลางห้องเขานั่งเล่าเรื่องผีกันหนูเลยเข้าไปแจมด้วยพอเข้าไปนั่งเนี่ยมาวนที่พี่รุ่นพี่คนหนึ่งพอดีเขาบอกว่าเขาจะเล่าเรื่องเกี่ยวกับปีที่แล้วเป็นห้องสี่แล้วห้องที่หนูนอนก็คือห้องสี่
ครับ อืม อ่า
อ่าเขาก็เลยหันหน้ามามองหนูทุกคนหันหน้ามามองหนูหมดเลยหนูก็เลยบอกว่าเฮ้ยพี่เล่าได้ไม่เป็นไรหนูอะชิวๆหนูเป็นคนกลัวแต่ว่าหนูคุมตัวเองได้
อืม
feel นั้นค่ะ
อืม
แล้วเขาก็เลยเล่าแต่ว่าพอเขากำลังเกริ่นขึ้นมาเขาก็ถามหนูอีกว่านอนตรงไหนหนูก็บอกว่าอ๋อนอนตรงเสาค่ะ
อืม อืม
เขาก็เงียบกันทั้งวงเลยพี่
อ่ามันต้องมีอะไรแล้วล่ะ
แล้ว เขาก็พยายามเปลี่ยนเรื่องและด้วยความที่หนูเป็นคนแอบอยากรู้อยากเห็นนึงอะเกริ่นมาขนาดนี้แล้วก็ต้องเล่าให้หนูฟังอะถึงแม้จะกลัวหนูก็จะบอกทุกคนว่าเอ้ยเล่าได้เล่าเลยเล่าเลยเขาก็แบบว่ายุกยิกกันอยู่สองคนสามคนไม่ยอมเล่าจนหนูแบบเฮ้ยหนูไม่กลัวจริงๆเล่าได้เลยเขาก็บอกว่าเมื่อปีที่แล้วอะก่อนที่หนูจะเข้าเนี่ยเขาอะนอนอยู่ตรงข้ามหัวหนูตำแหน่งตรงข้ามหัวหนูอะค่ะแบบว่าอยู่ใกล้ๆเสาแต่ว่ามองไม่เห็นมุมที่หนูนอน
อืม ครับ
เขาอะตื่นมาตอนประมาณเกือบ5 ทุ่มเขาได้ยินเสียงดังแบบเหมือนปูนที่ว่าหนูได้ยินตอนแรกเลยอะพี่เป็นเสียงกระแทกดังตึงตึงตึงอยู่อย่างเงี้ยเป็นเสียงแน่นๆเขาก็เข้าใจว่าเป็นเพื่อนเขาเหมือนกันแต่ว่าพอตื่นมาแล้วอะเขาหันซ้ายหันขวาคือแถบนั้นของเขาคือหลับกันแล้วทุกคน
อืม อืม
ตอน5 ทุ่มเหมือนกันแต่หนูยังไม่ได้เล่าเรื่องที่หนูเจอไงพี่เขาก็เล่าต่อว่าเขาต้องหันไปมองต้นตอของเสียงอะสุดท้ายแล้วเขาแหงนหัวขึ้นไปดูอะพี่เขาเห็นเป็นคนแก่เป็นผู้ชายหัวขาวๆตัวผิวคล้ำๆไม่ได้ใส่เสื้อนั่งกอดเข่าแล้วก็นั่งยองๆอะหันหน้าเข้าหาเสาอะพี่แล้วก็เอาหัวกระแทกเสาดังตึงตึงตึงอยู่อย่างเงี้ย
อืม อุ้ย ไอ้เหี้ยเห็นชัดขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่มันมืดแล้วแบบว่าที่หอมนเป็นกระจกบานเกล็ดอะพี่มันเลยมีไฟหน้าหอส่องเข้ามามันเห็นแบบตึงตึงตึงอยู่อย่างเงี้ย
คือ feel แบบว่าคนกอดเข่าแล้วหัวกระแทกปึ้งปึ้งนั่นเลยนะ
ใช่ค่ะแบบหันหน้าเข้าเสาเลยอะพี่
อุ้ยอ๋ออ๋ออ๋อ
แล้วคือหนูก็ช็อกไปเลยเพราะว่าหรือว่าเสียงที่หนูได้ยินมาตลอด4 คืน5 คืนมันไม่ใช่เสียงเพื่อนเล่นกันวะคืนนั้นหนูเลยแบบว่ากลับห้องเร็วเลยแล้วก็นอนแล้วความที่มันกลัวอยู่แล้วลนอยู่แล้วอ่ะมันก็นอนไม่หลับอ่ะพอจะหันไปคุยกับรุ่นน้องอ่ะ
อ่า ก็ไม่ได้
หลับกันหมดแล้ว <laughs> แล้วหนูอยู่คนเดียวตอนเกือบ5
เออ
ทุ่มเวลาเดิมเลยหนูได้ยินเสียงดังตึงตึงตึงแล้วพอเรื่องราวจากที่หนูได้รับฟังมาแล้วอะหนูก็ลนนะพี่แล้วภาพมันก็จะคิดตามแล้วเสียงอะจากที่หนูคิดว่ามันอยู่ไกลๆอะมันใกล้มากแบบตรงหูข้างขวาหนูเลยอะตรงเสาพอดีเลยอะ
แล้ว แล้วเราหันไปมองไหม
ไม่กล้าค่ะหลับตาสนิทเลยแต่ว่าหนูตั้งใจฟังกว่าทุกครั้ง
อ่า
เพราะว่าทุกครั้งอะเราจะฟังด้วยความรำคาญนะพี่ว่าเอ้ยเสียงดังกันอีกแล้วเสียงดังกันอีกแล้วแต่คราวเนี้ยหนูคิดว่ามันไม่ใช่เสียงเพื่อนแล้วหนูก็ตั้งใจฟังมันเป็นเสียงแบบซุบซิบซุบซิบเล็กๆของเสียงผู้ชายอะพี่ซุบซิบเล็กๆเล็กๆเล็กๆจนหนูค่อยๆฟังค่อยๆฟังมันจะยิ่งชัดขึ้นอะ
อืม แล้วประโยคนั้นคือ
พูดคำว่า ขอโทษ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 อยู่อย่างเงี้ยค่ะวนไปวนมาเป็นเสียงแบบเร็วมากอะจนหนูเกือบจับใจความไม่ได้อะแต่ได้ยินก็คือวนไปวนมาขอโทษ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 อยู่อย่างเงี้ยพี่วนไปวนมา
ขอโทษ โอ้แล้วก็คือเจออย่างนั้นบ่อยไหม
ตลอดเกือบอาทิตย์แรกอะเจอทุกคืนเลย
โอ้ยทนได้ไงวะน่า
หนูไม่สนิทกับใครในห้องอะพี่แล้วถ้าหนูไปนอนห้องอื่นอะหนูก็จะโดนคนในห้องลงโทษได้ทำเวรอะ
แล้วเราไม่ถามคนอื่นในห้องคือแค่คุยเฉยๆว่าแบบเฮ้ยเธอได้ยินเหมือนเราอ่ะไม่คุยเลยเหรอ
อืม ทุกคนเหมือนกับว่ามันเป็นเด็กเก่าอะมันจะพยายามไม่พูดถึงเรื่องแบบเนี้ยในห้องอะพี่
อ
มันจะปิดืปิดปิดแล้วคือเหมือนหนูเป็นคนที่ซวยที่สุดก็คือต้องมานอนตรงนั้นอะ
ม แล้วเราได้ไปถามแบบครูบาอาจารย์ไหมว่าแบบเฮ้ยมันทำไมเราจะได้ยินแบบนี้มันคืออะไรแบบที่เขาเล่าลือกันหรือเปล่า
มันมีค่ะมันมีเรื่องราวเกี่ยวกับโรงเรียนที่ว่าก่อตั้งตั้งแต่ตอนแรกแล้วมันมีคนก่อตั้งเนี่ยมีอยู่สองคนด้วยกันแต่ว่าคนที่เป็นคนที่ก่อตั้งแรกเลยอะเป็นผู้ชายคนที่ก่อตั้งคนที่สองเป็นผู้หญิงเป็นสองคนเนี่ยเป็นพี่น้องกันแต่พอถึงเวลาเนี่ยก่อตั้งโรงเรียนขึ้นมาคนที่เป็นพี่อะค่ะผู้ชายคนที่เป็นเหมือนเสาหลักอะ
ครับ อืม
ทิ้งโรงเรียนไป
อืม
แล้วคนที่เป็นน้องสาวเนี่ยต้องดูแลคนเดียวบริหารคนเดียวซึ่งยุคสมัยก่อนหน้านั้นมันลำบากมากอะค่ะการที่จะเปิดโรงเรียนแบบเนี้ย
อืม
สุดท้ายเนี่ยคือตอนที่น้องสาวเสียเนี่ยแบบผูกคอตายในหออะค่ะ
โอ้ย
เพราะว่าเขาแบบว่าเหมือนเครียดอย่างเงี้ยค่ะแล้วตัวพี่ชายเองอะก็กลับมาบริหารต่อแต่ก็เหมือนสติไม่ได้สมประกอบเหมือนตอนแรกอะค่ะ
100% อ่า
ใช่ค่ะแล้วสุดท้ายคือตรอมใจตอนนั้นตรงที่หอพักที่เขาสร้างเป็นบ้านพักของผู้ชายคนนั้นค่ะ
อ๋อแล้วก็ feel เหมือนแบบว่าถ้าประติดประต่อเรื่องก็คือเหมือนชายคนเนี้ยเป็นพี่ชายที่แบบมาตายที่หลังแล้วตรอมใจตายที่หลังถูกปะแล้วก็แบบ
ใช่ค่ะ
เขาอยากขอโทษน้องสาวที่แบบทิ้งไปอะไรเงี้ยเหรอหุย
ใช่ค่ะ
story น่ากลัวนะหุยถ้าเห็นแบบคนแก่เอาหัวกระแทกเงี้ยโอ้โหโคตรก็หลอนอยู่นะ
ใช่ค่ะ อืม
อุ้ยเราไม่เปิดตาดูสักนิดหนึ่งหน่อยเหรอ
ค่ะ กลัวค่ะ
อืมกลัวกลัวโอเค
<laughs> ใช่
อ๋ออันนี้ก็คือเรื่องแรกแต่ก็ไม่ได้ถามว่าแบบใครเห็นอะไรยังไงเพราะเราไม่สนิทกับใครเนาะอืมเฮ้ยได้อยู่เรื่องแรกมา
ใช่ค่ะ ใช่
sample ได้อยู่เรื่องที่สองเลยไหม
เรื่องที่สองค่ะแต่ว่าเรื่องที่สองจะไม่ได้เป็นเรื่องที่หนูเจอเองจังๆ
อ่าเป็นใครเจอฮะ
อ่า จะเป็นเพื่อนสนิทเหมือนกันแต่ว่านอนห้องข้าง
อ่าอยู่ในหออีกแล้วอ่ะ
ๆใช่ค่ะ
ว่ามา
เป็นคนที่นอนตำแหน่งเดียวกับหนูเลยแต่คนละห้องกัน
อ้าว อ๋ออ่ะเรื่องมันเป็นมายังไงครับ
อ่าเรื่องมันเป็นมาตรงที่ว่าห้องเพื่อนเนี่ยจะมีสองประตูใช่ไหมคะแล้วเหมือนห้องหนูเลยค่ะแต่ตรงประตูปลายเท้าเพื่อนเนี่ยจะปิดใช้งานไม่ใช้แต่จะเปิดใช้งานตรงที่ไม่มีคนนอนนะคะ
ครับ ครับ ครับ
แล้วเขาก็จะเหมือนกับว่าคืนนั้นเนี่ยเป็นคืนที่คนเนี่ยเพิ่งทยอยกลับมาจากบ้านนะคะก็กลับมาที่หอ
อืม
ข้าวของอะไรก็ยังเคลียร์กันไม่เสร็จแล้วคืนนั้นก็จะนอนกันดึกมากซึ่งพอปิดไฟแล้วเนี่ยก็ยังมีคนแบบคุยกันอยู่คุยคุยเสร็จที่หน้าค่ะเพื่อนหนูอ่ะยังได้ยินเสียงทุกคนคุยกันหมดเลยนะพี่ตอนเกือบตี 2แล้วอ่ะแล้วมันก็หันไปเห็นคนที่แบบว่ามันได้ยินเสียงก่อนได้ยินเสียงเป็นคนเปิดประตูลูกบิดอ่ะเพราะว่าชั้นล่างมันจะเป็นลูกบิดประตูค่ะพอมันหันไปมองอ่ะมันก็เห็นนะประตูมันไม่ได้เปิดกว้างเลยอะพี่มันแง้มอยู่อ่ะมันก็มองออกไปแล้วห้องมันปิดไฟหมดแล้วแต่ว่าคนยังนอนคุยกันอยู่อ่ะมันก็หันไปเห็นคนเดียวอะพี่เป็นผู้หญิงอ่ะผมยาว
อืม ครับ อ่า อ่า เห็น อ๋อ อ๋อ
นั่งยองๆอยู่
อ๋อ
ใส่ชุดสีดำจ้องหน้ามันอยู่
อุ้ยเห็นเป็นแบบใบหน้ามองอยู่เลยเหรอ
ใช่ค่ะ
เอ้ยแล้วลักษณะใบหน้าเป็นยังไงอ่ะ
ลักษณะไปหน้าเป็นผู้หญิงอะพี่หน้าขาวๆซีดๆแบบซีดจะเขียวอยู่แล้วอะเหมือนเปียกๆนิด้นึงอะ
อุ ยน่ากลัว เออเออเออ
แล้วอันที่น่ากลัวกว่านั้นก็คือเขาอะเขาค่อยเปิดประตูเข้ามาแล้วเขาก็เดินเข้ามาพี่เดินแบบที่ไม่ใช่คนปกติเดินแต่แม่งเดินแบบนั่งยองๆเดินเข้ามา
โอ้ย โอ้ยน่ากลัวเออเออ
แล้วคือเพื่อนหนูอะเออมันนอนอยู่มันนอนเป็นยางพาราค่ะมันจะไม่ได้สูงขึ้นมาจากพื้นเยอะอะพอเขาเดินมาเดินมาจนแนบตัวมันอะเขามาก้มหน้ามองมันแล้วก็ยิ้มอะพี่
อือหือคือมันเดินแบบยองๆอ่ะมันยองเดินอ่ะ
ใช่
โอ้ยขนลุกอ่ะ
แล้วเพื่อนก็คือช็อกไปเลยอะ
โอ้ยคันคันคันไปทั้งตัวแล้วโอ้ยกูไม่อยากขยับตัวเลยอ่ะโอ้ยขยงอ่ะขยงมากเลยอ่ะมันเหมือนผีญี่ปุ่นเลยอย่างเงี้ย
ใช่
เออเออ
คือเสร็จทีเนี้ยเพื่อนมันก็กลัวใช่ป่ะแต่ว่ามันบอกว่ามันละสายตาจากเขาไปไม่ได้เลยอะเหมือนโดนตึงไว้ว่ามึงต้องมองอะ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อแล้วบทสรุปเรื่องนี้เป็นไงอ่ะ
พอจ้องไปงั้นเขาไม่ได้มาทำร้ายหรืออะไรเลยนะพี่เขาจ้องไปมันบอกว่าจ้องเกือบครึ่งชั่วโมงก็จ้องเกือบชั่วโมงนึงอะ
โอ้โหไอ้เหี้ยเออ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 
แล้วสุดท้ายเขาไปอ่ะเขาก็หันมายิ้มอีกทีนึงแล้วเขาก็เดินแบบวิ่งเลยอ่ะกึ่งเดินกึ่งวิ่งแบบนั่งยองๆวิ่งออกไปแล้วก็ปิดประตูดังปัง
โอ้ อะไรเล่ปะนี่ <laughs> เออเออเออ
เออเพื่อนบอกว่าพอหลังจากนั้นคือทุกอย่างเงียบเหมือนทุกคนไม่เคยมีใครคุยมาก่อนหน้าเนี้ย
อืม
คนหลับหมดแล้วอะแต่มีมันคนเดียวที่คิดว่าทุกคนยังคุยกันอยู่อะ
ไปหาต้นตอเรื่องนี้มาไหม
เรื่องราวของผู้หญิงคนเนี้ยเป็นความเชื่อที่พอหนูไปถามคนอ่ะคนเขาจะไม่คิดว่าเป็นผีคนที่ตายแล้วแต่เชื่อเป็นว่าแบบเป็นผีอะไรสักอย่างที่ลงหอเลี้ยงไว้อ่ะคนภารโรงหรือใครสักคนเลี้ยงไว้อ่ะ
หึ กุมารเหรอไม่น่าใช่ปะ
ไม่เชิงเป็นเหมือนผีแบบผีพายไหมอ่ะที่หนูไม่รู้เหมือนกันอ่ะแต่เป็นตัวเปียกๆเลยอ่ะพี่
เออ อ่ามันจะมีของปลุกเสกบางอย่างที่คล้ายๆกับกุมารอยู่แต่แบบ
ใช่ใช่
มันไม่ใช่กุมารอะมันจะมีศัพท์คำหนึ่งพี่ก็จำไม่ได้เหมือนกัน
ใช่เป็น feel นั้นเลยแล้วคือที่หนูบอกว่าหนูอ่ะเกี่ยวข้องด้วยอ่ะเพราะว่าคืนนั้นอ่ะไอประตูห้องที่ปิดตายของห้องหนูอ่ะ
อืม
มันจะติดกับประตูห้องที่ห้องนั้นเขาใช้งานกันตลอดซึ่งประตูที่ปิดตายแบบล็อกกลอนไว้แล้วพี่แม่งเปิดคืนนั้นแล้วหนูตื่นมาเห็นพอดีว่ามันเปิดอยู่
อ๋อ วาย
แต่ว่าไม่มีใครลุกกล้าลุกขึ้นไปปิดประตูเลยอ่ะเพราะว่ากลัวกัน
ใครจะกล้ารู้ก็กูถามจริงเถอะ
เอออาจจะเป็นเพราะว่าหนูอ่ะเขาอาจจะเปิดเข้ามาห้องหนูก่อนแล้วแล้วหนูอ่ะหลังจากที่หนูเจอเหตุการณ์วันนั้นอ่ะหนูเอาพัดลมของคนทั้งห้องมาเรียงตรงข้างๆหนูอ่ะ
อืม
เพื่อที่ว่าหนูหันไปหนูก็จะยังอุ่นใจอ่ะเขาเลยเลือกที่จะไปอีกห้องหนึ่งมากกว่า
อ่า อืม อุ้ยเดือดว่ะเดือดว่ะไอ้เคียโรงเรียนไหนวะเนี่ยกูอยากรู้เลย
<laughs>
<laughs> จังหวัดอะไรจังหวัดอะไรเอาแค่จังหวัดเอาแค่จังหวัด
โอ้จังหวัดก็จะรู้เลยอ่ะพี่
เอ้ยพูดมาเหอะมีตั้งเยอะตั้งแยะ
อยุธยา
อืมกูไม่รู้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 
อยุธยาค่ะ โอเคโอเค <laughs>
<laughs> โอเค เรื่องที่สามมาเลยมา
เรื่องที่สามอันนี้เป็นเรื่องราวของเพื่อนอีกคนหนึ่งเหมือนกันอันนี้เป็นเรื่องราวของชั้นบนละ
อืม
ชั้นบนเนี่ยเล่าก่อนว่าหอในหอพักอะค่ะมันจะเป็นสองบันไดสองเป็นบันไดละฝั่งอะแบบขวาก็เดินขึ้นได้ซ้ายก็เดินขึ้นได้แล้วรุ่นน้องหนูอะเขาเรียกว่าอะไรห้องที่หนึ่งอะจะอยู่ขวามือสุดข้างบน
อืม อืม
แต่รุ่นน้องหนูเดินขึ้นไปตรงบันไดซ้ายมือ
ครับ
มันก็จะอยู่ห้องสุดท้ายแล้วมันก็จะมองเห็นห้องที่หนึ่งพอดีแล้วที่หอหนูเนี่ยหนูไม่เข้าใจเหมือนกันตอนแรกเขาจะมีกฎเคร่งครัดเลยว่าถ้ากินเสร็จมึงต้องเอาลงไปล้างห้ามทิ้งไว้หน้าห้อง
อ่า อืม
ห้ามทิ้งเศษอาหารไว้หน้าห้องเด็ดขาด
ครับ
หนูก็แบบอ่ะหนูก็ทำตามไปค่ะแต่ว่าเรื่องราวหลังจากนั้นทำให้หนูรู้เลยว่าทำไมคือรุ่นน้องเนี่ยเดินขึ้นไปหน้าห้องหน้าหยุดอยู่หน้าห้องสามมันก็มองเห็นห้องหนึ่งห้องหนึ่งเขากองเศษอาหารไว้อะพี่
เอา
แล้วภาพที่มันเห็นอะคือมันไม่ได้เห็นแค่เศษอาหารไงแต่มันเห็นผู้หญิงคนเดิมอะนั่งยองๆอยู่อะแล้วก็กินเศษอาหารตรงนั้นอะ
เห็นอะไรอ่ะ ผู้หญิงที่เรื่องสองอะนะ
ชุด ชุดดำใช่ผู้หญิงชุดดำผมยาวเปียกๆอะ
โอ้
นั่งกินอยู่อะ
ยไอ้เหี้ยขนลุกโอ้ยกูกลัว
นั่งกินแบบใช้มืออะพี่แล้วก็ดังป้งเป้งป้งเป้งจานป้งเป้งอะแล้วจังหวะที่มันหายใจอะมันบอกมันหายใจเข้าปุ๊บอะเขาหยุดเฮือกแล้วเขาก็หันมามองหน้ามันอะ
อุ้ย
แบบจากก้มก้มกินอยู่ดีๆแล้วก็หันมามองหน้ามันอะมันก็แบบคือมันอะตัวมันอะอยู่ห้องกลางพี่มันต้องเดินไปอีกห้องนึงใกล้เขาเข้าไปอีกอะแล้วจังหวะนั้นอะเขาเดินใกล้เข้ามาหามันอีกอะ
โอ้ อ๋อ อุ้ย
เขาก็หยุดทุกอย่างอะเขาเลยเหมือนเขาหยุดกินอะแล้วเขาก็เดินแบบยองๆเข้ามาแล้วก็มองหน้ามันไม่เลิกอะแล้วก็ยิ้มยิ้มนิดนึงอะพี่
ไอ้เหี้ยน่ากลัวสัตว์อะคือไม่ได้มาทำอะไรอะแต่แบบ
ใช่แต่เดินเข้ามาหาเหมือนกับว่าจะเข้ามาแบบเอ้ยกูมีนะอะไรแบบเนี้ยคือเดินเข้ามาหาเพื่อนเลยเพื่อนตัดสินใจไม่เดินเข้าห้องตัวเองแล้วแม่งเปิดประตูวิ่งเข้ามาห้องหนูเลยเพราะว่าตอนอีกปีหนึ่งอ่ะหนูขึ้นไปอยู่ห้องข้างบน
ไอ้เหี้ย อืม
มันก็วิ่งเข้าห้องหนูปิดประตูล็อกแล้วมันก็วิ่งเข้ามานอนในมุมมุมหนูเลยหนูก็ถามว่าเป็นอะไรมันก็ร้องไห้แบบตัวสั่นนะพี่เพิ่งเคยเห็นคนหัวลุกอะหัวตั้งอะเพิ่งเคยเห็นจริงๆอะ
อ๋อ อ๋ออ๋อ
มันก็ร้องไห้ร้องไห้แบบว่าร้องไห้แบบสั่นเต็มไปหมดเลยอะแล้วเพื่อนในห้องอะก็ถามมันย้ำไปอีกว่ามึงแบบห้องก้าเอ้ยห้องหนึ่งอะมันกินเศษอาหารหน้าห้องแล้วแมวขึ้นมากินอีกแล้วใช่ไหมดังไม่หยุดเลย
ไม่ใช่แมวไม่ใช่แมว
ไม่ใช่แมวไงพี่เออแล้วทุกคนก็แบบห้องอะมันเป็นบานเกล็ดอะไอคนที่อยู่ตรงห้องกลางอะหรือว่าห้องที่สองอะแม่งเห็นเป็นหัวผู้หญิงอะวิ่ง
ไอ้เหี้ย
เดินเดินอะ
เห็นหัววิ่ง
เห็นกันทั้งห้องเลยอะพี่
โอ้ยหลอนหลอนสัตว์อะคือภาพที่พี่เห็นในหัวอะมันเหมือนผีญี่ปุ่นตนหนึ่งอะที่แบบว่าร่างกายข้างล่างเป็นคนแล้วหัวเป็นไก่อะที่มันเคยมีกระแสอยู่อะที่มันน่ากลัวน่ากลัว
อืม นั่นแหละ อ๋อเคยเห็นเคยเห็น
เออมัน feel ประมาณเออ feel ประมาณนั้นอะแล้วแบบ
อืม
เชี่ยขนลุกไปหมดเลยอะ
ใช่ที่หอเขาเลยไม่ให้ทิ้งเศษอาหารไว้เพราะเหมือนเป็นการที่ว่าเหมือนเวลาเราบูชาผีอะพี่เราก็ต้องให้ผีกินนู่นกินนี่เหมือนเลี้ยงเขาอะแต่อันเนี้ยเหมือนเราให้เศษอาหารเขาโดยที่ไม่ตั้งใจอะเขาก็จะมาอยู่วนเวียนอยู่ตรงนั้นอะ
อืม แล้วทำไมเราแบบถ้าเรารู้ไงทำไมเราไม่ไปเรียกร้องแบบเออให้แบบอะไรของภารโรงอะไรอย่างเงี้ยแบบเอาออกไปอะไรอย่างเงี้ย
คือภารโรงคนที่เขาเลี้ยงอะมันโรงเรียนเนี่ยมันสร้างมาแบบหลายสิบปีแล้วอะพี่ภารโรงเขาก็ออกไปแล้วด้วย
อ้าวทิ้งของดีไว้ให้ด้วย
ทิ้งของไว้
โอ้โ
ใช่แล้วหลังจากนั้นคือหนูก็ออกเลย จากหออะเพราะว่าหนูทนไม่ได้เพราะว่ามันมีทุกวันทุกวันแล้วคนในหอแปลกตรงที่ว่าแม่งปิดเงียบๆอะไม่มีใครพูดถึงเรื่องอะไรเลยอะ
ทนอยู่กันได้ยังไงวะ
หนูเลยทนไม่ได้กลัวประสาทแตกอยู่คนเดียวไงพี่หนูก็เลยออกเลย
ทนอยู่กันได้ยังไงวะ
อืม
เชื่อเป็นกูตายกูพูดเลยกูตายตั้งแต่วันแรกอะโอเคน้องนุวันนี้สนุกมากเรื่องราวแบบเข้มข้นมากๆไม่ต้องมีน้ำเลยมีแต่เนื้อล้วนๆก่อนไปพี่ถามหนึ่งอย่างส่วนตัวเชื่อเรื่องผีไหมอยากรู้
หนูเชื่อค่ะว่ามีผีแต่ว่าไม่เชื่อหนูไม่คิดว่าเป็นหนูไม่อินกับคนที่ว่าเสียชีวิตไปแล้วแล้วก็มาเป็นผีเร่ร่อนอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะแล้วคำว่าผีของนุคืออะไร
ผีของหนูก็คืออาจจะมีโลกคู่ขนานขึ้นมาอีกโลกหนึ่งที่ถ้าเราตรงกับเขาอะเราถึงจะเห็นเขาอะ
อ่า
feel นั้นค่ะ
อ๋อโอเคเข้าใจได้เข้าใจได้อ่ะโอเคน้องนุสนุกมากพี่ชอบมากชอบที่สุดเลยตั้งแต่แบบอัดมาวันนี้หลายคนมากพี่ชอบของเรามากที่สุดเลย
ขอบคุณค่ะ
อ่ะโอเคงั้นก็ไว้โอกาสหน้าถ้าเกิดมีโอกาสได้มาเล่ากันอีกก็เดี๋ยวค่อยนัดกันละกันนะ
ได้ค่ะ
โอเคขอบคุณน้องนุมากนะครับสำหรับวันนี้
ค่ะ
ขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับคุณผู้ชมไม่ต้องสาธยายเยอะเลยเว้ยคือเนี่ยผมชอบการเล่าเรื่องแบบนี้มากผมรู้สึกว่ามันเห็นภาพชัดมันเห็นอะไรที่แบบชัดเจนมากๆผมรู้สึกว่ามันแบบไอ้เชี่ยคือเรื่องขอบกรอบเรื่องอ่ะมันอยู่แค่ห้องแค่
ขอบคุณค่ะ
2-3 ห้องแล้วก็อยู่ในแค่โรงเรียนเดียวอ่ะมันไม่ต้องใหญ่มากเลยเว้ยคุณผู้ชมแต่หูบรรยายถ้าเห็นภาพแล้วขนลุกมาก โอ้ยขนหัวลุกเลยอ่ะเอาเป็นว่าคุณผู้ชมชอบหรือไม่ชอบคอมเมนต์ใต้คลิปนี้บอกผมมาหน่อยแล้วกันนะครับผมถ้าเกิดสมมติว่าสัปดาห์หน้าใครที่อยากจะมาแชร์เรื่องผีหรือว่าใครที่คิดว่ามีเรื่องตัวเองหลอนๆก็อยากจะมาแชร์กันใต้คลิปนี้นะครับมีเมลอยู่ก็สามารถทิ้งหัวเรื่องทิ้งเนื้อเรื่องแล้วก็ทิ้งที่อยู่ติดต่อไม่ว่าจะเป็น LINE หรือ Facebook ทิ้งไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดท่านโชคดีเราจะติดต่อกลับไปนะครับโอเคเอาเป็นว่าวันนี้ถ้าเกิดท่านชื่นชอบกันนะต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราด้วยและเจอกันสัปดาห์หน้าจะเป็นเรื่องอะไรก็ลองติดตามแล้วกันนะครับวันนี้ไปละบ๊ายบายสวัสดีครับ